ณกรีนแลนด์ดินแดนเร้นลับที่อยู่มิติหนึ่งของโลกณบนภูเขาสูงมีหมาป่าที่ดุร้าย และบิ๊กฟุตที่แสนน่ากลัว ซะที่ไหนกันล่ะใจดีมากเลยต่างหาก
ขอบคุณมากเลยนะ ฉันแบ่งเห็ดที่เพิ่งเก็บมาให้ นี่จ้า
เฮ้ยบิ๊กจีสวัสดีเพื่อน สบายดีเปล่า
วันนี้พวกเราเอาผักผลไม้มาฝากเยอะแยะเหมือนเดิมเลยนะ
เฮ้ยบิ๊กจีทำไมจะโอ้โห
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ใครก็ได้ช่วยด้วย
เมื่อกรีนแลนด์เกิดปัญหาเหล่าฮีโร่จึงปรากฏตัวขึ้น
เบลส อาควา วิน ชายนี่
ร็อกกี้
ผู้พิทักษ์รักโลก
แย่แล้ว เจ้าบิ๊กฟุตมาจากไหนก็ไม่รู้อาละวาดใหญ่เลย และมันทำอะไรกับชาวเมืองก็ไม่รู้ ดูทุกคนไม่มีสติเลย วิน นายช่วยแยกชาวเมืองที่ติดเชื้อออกไปก่อน พวกฉันจะได้จัดการกับมัน
ได้เลยครับ Storm Breaker ไปดูชาวเมืองกันเถอะวิน
โอเค งั้นเราจัดการเจ้านี่กันก่อนเถอะ
ได้เลย
Flaming Blast
Bullet นี่นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดก่อน
อย่าทำร้ายเขานะ
เกิดอะไรขึ้นทั้งสองคน ทำไมบอกให้พวกเราหยุดโจมตีล่ะแอนโทนี
นั่นไม่ใช่ปีศาจนะครับ เขาคือบิ๊กจีเพื่อนที่ใจดีของพวกเราครับ
ปกติเขาจะอยู่บนภูเขาอย่างสงบ คอยปกป้องชาวเมืองที่เข้าไปในป่าจากสัตว์ป่าตลอดเลย
ใช่ครับ พวกเราและชาวเมืองคนอื่นๆ ก็เอาผักและผลไม้อร่อยๆไปฝากเขาตลอดเลย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ทำไมบิ๊กจีถึงคลุ้มคลั่งแบบนี้ได้
ว้ายร็อกกี้ แอนโทนีกลายเป็นคลั่งไปแล้วอะ แย่แล้วน้ำเหนียวๆที่ออกมาจากปากบิ๊กจีนี่เองอะ ที่ทำให้ทุกคนป่วยและดูคลั่งกันไปหมดระวังอย่าโดนนะอาควาดูๆไปแล้วฉันว่าบิ๊กจีอาจจะไม่ได้โกรธหรือตั้งใจจะทำร้ายทุกคนนะแต่ดูเหมือนกำลังเจ็บปวดอยู่ ชายนี่เธอลองใช้ลำแสงเอ็กซเรย์ตรวจดูที่ในท้องของบิ๊กจีหน่อยนะ
ได้เลย Blast Laser Beam
ที่ท้องของบิ๊กจีมีสารเคมีอยู่เยอะเลยแล้วก็มีเศษผักผลไม้ที่กินไปอยู่เต็มไปหมดด้วยอ๋อฉันรู้แล้วล่ะต้องเป็นเพราะผักผลไม้ที่กินเข้าไปมีสารพิษตกค้างแน่ๆเลยทำให้ป่วยแบบเนี้ย ต้องใช่แน่ๆต้องมียาฆ่าแมลงแน่เลยเบลส
งั้นพวกเราคงต้องช่วยกันกำจัดสารเคมีจากยาฆ่าแมลงในตัวบิ๊กจีและทุกคนแล้วล่ะ
แต่ดูแล้วสารพิษมีเยอะมาก บิ๊กจีพ่นพิษที่ปนมากับน้ำลายเหนียวหนืดตลอดเวลา และชาวเมืองก็โดนพิษของมันไปเยอะเลยด้วย พวกเราคงต้องส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปที่ฐานลับโลกอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ตามนั้นเลย
โอ้ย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 อีกแล้วเหรอเนี่ยที่กรีนแลนด์เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกล่ะคราวนี้โอ้ยรีบดูก่อนจะได้ไปรดน้ำผักต่อ โอ้เจ้าตัวใหญ่นั่นมันตัวอะไรกันทำไมมันดูอาการไม่ค่อยดีเลยพวกชาวเมืองก็ด้วย Guardian ไฟเองก็ยังเป็นไปด้วยเหรอเนี่ยแบบนี้ต้องรีบไปดูแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โลกของเรากันแน่
ผักและผลไม้แสนสวยเป็นอาหารที่อร่อยและมีประโยชน์เอามาทำเป็นอาหารได้มากมายหลากหลายอย่างหรือจะทำเป็นของหวานและเครื่องดื่มก็แสนอร่อยแต่แหล่งที่มาของผักผลไม้ที่สวยงามน่ากินนั้นบางทีอาจจะปลูกโดยใช้ยาฆ่าแมลงหรือปลูกในพื้นที่ที่มีสารเคมีตกค้าง หากเรานำมันมากินก็จะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารพิษจากยาฆ่าแมลงนี้เข้าไปทำให้ร่างกายของเราเจ็บป่วยได้และถ้ามันสะสมในร่างกายของเรามากๆเป็นเวลานานๆแล้วก็พวกเราก็อาจจะเป็นโรคที่ร้ายแรงได้เลยล่ะ
ดีนะที่ฉันปลูกผักไว้กินเองตลอดปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนเอาละผู้พิทักษ์จิ๋วมาช่วยกันหาวิธีดูแลและป้องกันตัวเองจากยาฆ่าแมลงเพื่อโลกของเราและกรีนแลนด์จะได้ปลอดภัยจากยาฆ่าแมลงกันเถอะ
รับทราบค่ะ มาปลูกผักกินเองกันเถอะ เริ่มจากเตรียมแปลงผักดินและอุปกรณ์ต่างๆ เมล็ดพืชและต้นผักที่เราชอบด้วยนะ แล้วก็เอาต้นผักที่เราชอบกินมาปลูกได้เลย ต่อไปมาทำสมุนไพรไล่แมลงกัน เอาขมิ้นที่หั่นไว้มาตำให้ละเอียด เพราะน้ำมันหอมระเหยในขมิ้นช่วยขับไล่แมลงได้ เพราะในขมิ้นมีกลิ่นฉุน ผสมกับน้ำแล้วหมักเอาไว้ 1-2 วัน ก่อนใช้ให้เอามาผสมกับน้ำอีกที แล้วเอามารดน้ำแปลงผักของเราได้เลย ปลูกผักง่ายมาก ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลย
ต้นผักที่เราปลูกไว้หรือต้นไม้อื่นๆ ถ้าไม่อยากให้หอยทากมากิน ลองทำแบบนี้ดูนะ ตอกไข่ออกเพื่อให้คุณแม่เอาไปทำอาหาร ส่วนเปลือกไข่ที่เหลือ เอามาล้างให้สะอาด ตากแดดให้แห้ง แล้วเอามาบดให้ละเอียดแบบนี้ เอามาโรยบนดินที่โคนต้นเท่านี้ก็ช่วยไล่หอยทากได้แล้ว เวลาที่เราซื้อผักผลไม้มากินก็ต้องล้างทำความสะอาดดีๆด้วยนะ ใส่ผงฟูครึ่งช้อนลงในน้ำ เอาผักและผลไม้แช่ไว้ 15 นาที จากนั้นก็ล้างผักด้วยน้ำสะอาดทีละใบ ใช้มือถูๆเบาๆด้วยนะ ถ้าผลไม้เป็นพวงๆ มีหลายลูกก็ต้องล้างให้ทั่วด้วยนะ แค่นี้ก็ปลอดภัยจากสารเคมีแล้วล่ะ ล้างผักผลไม้ให้สะอาด ช่วยลดยาฆ่าแมลงตกค้าง
หรือปลูกผักกินเองก็ได้ ไม่มียาฆ่าแมลง แน่นอน
เรามาดูวิธีการเลือกผักผลไม้ให้ปลอดภัยจากยาฆ่าแมลงกันดีกว่า 1. ควรเลือกผักและผลไม้ที่มีการรับรองจากทางราชการ และบอกแหล่งที่ปลูกอย่างชัดเจน 2. ผักที่ปลูกแบบไม่ใช้ยาฆ่าแมลง อาจจะมีรูพรุนนิดหน่อย เพราะโดนหนอนหรือแมลงแอบมากิน ไม่ต้องกลัว เราสามารถกินต่อได้นะ 3. ระวังผักที่มีคราบสีขาวของยาฆ่าแมลง หรือผักที่มีเชื้อรา ห้ามซื้อเด็ดขาด ทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากยาฆ่าแมลงกันด้วยนะ
เบรส พวกชาวเมืองแล้วก็ร็อกกี้ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ว้าว แสดงว่าผู้พิทักษ์จิ๋วทำภารกิจผ่านฉลุยเลยสินะ
บิ๊กจีเองตอนนี้ก็ดูคลั่งและเจ็บปวดน้อยลงแล้วนะอาควาเธอใช้พลังช่วยล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลงในท้องของบิ๊กจีให้ทีสิ ได้เลยจ้ะ ฉันจัดการเอง Water Swill เอาล่ะทุกคน ปล่อยพลังจัดการสารพิษกันเลย
ขอโทษนะบิ๊กจี พวกเราไม่อยากให้ผักโดนแมลงแอบกิน แล้วก็มันก็จะมีรูที่ไม่สวยอ่ะ ก็เลยเอายาฆ่าแมลงมาใช้อ่ะ
ต่อไปพวกนายและชาวเมืองทุกคนปลูกผักแบบปลอดสารพิษจะดีกว่านะ มีวิธีที่ปลอดภัย สามารถไล่แมลงแทนการใช้ยาฆ่าแมลงได้ตั้งเยอะแยะ
ได้เลยเบส พวกเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอีกแล้วแน่นอน
บิ๊กจีเองต่อไปก่อนกินผักก็ต้องล้างทำความสะอาดด้วยนะจ๊ะ จะได้ปลอดภัย
เอาล่ะ ปัญหาคลี่คลายแล้ว เรามากินผักที่สะอาด ปลอดภัยให้อร่อยไปเลยดีกว่าเนอะบิ๊กจี กินเยอะๆเลยนะ
เยี่ยมไปเลย วันนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณมากเลยนะผู้พิทักษ์จิ๋ว